สวัสดีครับวันนี้เราจะพากันมา ดูไข่ครับ ว่าหนึ่งฝักนี้จะมีกี่ฟองนะครับเดี๋ยวเราจะเตรียมการไว้นะครับรอให้ไข่เขาเต่งนิดนึงครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีเพราะว่า ตอนนี้มันจะนับยาก เราจะทำไข่ให้เต่งนิดนึงนะครับโดยการ อบเขาไว้นะครับ ตอนนี้ใส่ไปแล้วนะครับขุยมะพร้าวข้างล่าง แล้วเราจะเอาขุยมะพร้าว มาโปะอีกทีนะครับ โปะให้เขามี ความชื้นในอุณหภูมิแล้วเม็ดไข่เขาจะเต่ง ครับ เดี๋ยวรอดูครับ ให้เขาเต่งนิดนึงแล้วเราเขาจะมาดูอีกทีหนึ่งว่า เราจะนับกันได้กี่ฟองนะครับ ครับ ครับ นี่เรามาจะมามานับ ไข่ครับหนึ่งฝักจะได้กี่ฟองนะครับเพราะว่า วันก่อนได้ทำการ ให้ไข่เขาเต่งนะครับให้เขาเม็ดใหญ่ขึ้นเราจะได้นับง่ายขึ้นนะแตกครับนี่ หนึ่งฝักนะครับ ฝักที่เรา ทำการบ่มเขาไว้นิดนึงนะครับให้เขามี เม็ดใหญ่ขึ้นนะครับ งั้นเราจะมานับกันเลยว่าจะได้กี่ กี่ฟองครับ จะนับยากนิดนึงครับ จะเห็นไหมนนท์อันนี้เป็นโฟมนะครับ มันมีไข่นะครับ เม็ดก็ยังใหญ่ๆไม่เต็มที่นะเพราะว่า มันอาจจะ ลองยากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะเกลี่ยเขาก่อนนะครับ ได้ง่ายแต่การนับนะครับ จิ้มไปโดน แตก ครับมันมาแล้ว ตอนนี้เราก็เคลียร์เสร็จแล้วนะครับ ก็อาจจะมีแตกบ้าง เดี๋ยวจะนับไปดูเลยนะว่าจะได้กี่ฟองนะครับ หนึ่งฝัก คร่าวๆนะครับ หนึ่งครับ สองสาม สี่ ห้าหก เจ็ดแปด เก้า สิบสิบเอ็ด สองสิบสามสี่สิบห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สอง สาม สี่ สิบห้ายี่สิบหก เจ็ดยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามนะครับ สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปดสามเก้า สี่สิบสี่เอ็ด สี่สอง สี่สามสี่สี่สี่ห้า สี่หก เจ็ดสี่แปดสี่เก้า ห้าสิบอันแตกเลยนะครับห้าสิบ ห้าเอ็ดห้าสองห้าสองห้าสามห้าสี่ ห้าห้าห้าหก ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า หกสิบ หกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่ หกห้าหกหก หกเจ็ดหกแปด หกเก้าเจ็ดสิบ เจ็ดเอ็ดเจ็ดสอง เจ็ดสามเจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดสิบแปดสิบเอ็ดฟองครับตัวนี้ แปดสิบเอ็ดฟอง ก็แต่ละตัวอาจจะไม่เท่ากันนะครับ อยู่ที่ขนาดความตัวใหญ่ของตัวเล็ก ของตัวตั๊กแตนเองนะครับ ตัวนี้ก็จะประมาณคร่าวๆแปดสิบเอ็ดฟองครับ ครับแค่นี้แหละครับ